2 1เริ่มครับ
ครับ สวัสดีครับ ทีทัชนัยนะครับ จากบุรีรัมย์ครับ มาเรียน eBay ก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ แต่ว่ายังมีงงๆอยู่คงมาทบทวนอีกทีหนึ่งครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ มิตรครับ ก็มาเรียน2วันนี้ก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ จาก หนังสือที่อ่านนะครับ มีทริคอะไรอีกเยอะแยะนะครับ ก็คิดว่าการเรียนให้ประโยชน์เพิ่มอีกหลาย ๆ ด้านครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับแขกครับ คือมาเรียนที่นี่ก็ได้ประสบการณ์ความรู้ที่ อาจจะหาจากหนังสือไม่ได้ เพิ่มเติมมากขึ้นครับผม
ขอบคุณมากครับผม
โอ้นะครับ มาเรียนที่นี่ดีครับ คนสอนก็ดีครับ เข้าใจรู้เรื่องครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับแจ็คนะครับ ก็มาเรียนแล้วเนี่ยได้ทริคและเทคนิคต่างๆ มากมายนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง และเอาไปต่อยอดเพิ่มเติมได้อีกนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับผมครับ มาเรียนที่นี่2วันนี้รู้สึกเหมือน ย่อเวลาเรียนแล้วก็สามารถ เอายอดที่เราเรียนวันนี้เนี่ยไปต่อยอดได้ แล้วก็สามารถประกอบธุรกิจได้ตามที่เราต้องการ นะครับ แล้วก็สามารถมีทริคมีหลายๆอย่างที่เราไม่รู้และไม่สามารถอ่านในหนังสือได้ นะครับ ลองมาดูครับ
ขอบคุณมากครับผม
ชื่อหนึ่งค่ะ ก็ที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่2วันก็รู้สึกได้อะไรเพิ่มขึ้นมากกว่าที่อ่านในหนังสือ ก็รู้สึกดีที่ได้มาเรียนที่นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหนึ่ง
สวัสดีครับชื่อเกียงนะครับ ก็ คอร์สที่ได้มาเรียนก็ได้ดีมากๆครับเพราะว่าทุกอย่างในหนังสือจะไม่เข้าใจ ก็ได้มาเห็นจริง แล้วก็ได้ทำจริง ก็โอกาสผิดพลาดน้อยมากก็ช่วยได้เยอะคอร์สนี้ครับขอบคุณครับ
มาครับ
ค่ะชื่อเจค่ะ แล้วก็มาเรียน2วันก็ได้ความรู้เยอะมาก แล้วก็อยากแนะนำคนอื่นเข้ามาเรียนด้วย จะได้มีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ
ครับผม
นี่เลยเอาอันนี้ก่อนเลย
ไม่ต้อง
ชื่อเก๋ค่ะ ก็ได้เรียนรู้ เกี่ยวกับ eBay เยอะขึ้นจากที่รู้น้อยมาก แล้วก็ได้เรียนรู้ทริคอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็คิดว่าคงจะเอาไปใช้ แล้วก็ คงจะได้เจอกันใน eBay
ครับผมขอบคุณมากครับ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อกุ้งค่ะ มาอัปเดตตัวเองนะคะ กับธุรกิจใหม่ ๆ ในเรื่องใหม่ ๆ ด้วยก็สนุกดีค่ะ แล้วก็อาจารย์สอนดีค่ะ ให้เทคนิคอะไรเยอะดีขอบคุณค่ะ
ครับผม